ครับขอสวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมทางช่องอีสานบ้านๆนะครับ อ่าสำหรับมื้อนี้ก็ อ่ามาเตรียมตัดหญ้าให้พี่น้องนะครับพี่น้องทางอำเภอเขมราฐนะครับเพิ่นสิมาเอาหญ้า อ่าก็เลย อาจจะได้มาตัดให้เพิ่นนะครับที่เหลือไว้นี่ก็น่าจะเบิดพอดีนะครับที่เพิ่นสั่งไว้ นะครับ อ่าพี่น้องที่ อ่ากำลังมองหานะครับก็สั่งจองไว้ได้นะครับอ่าแต่ว่า อ่าช่วงนี้ก็อาจจะได้ช้าแหน่จักหน่อยนะครับเพราะว่า อ่าเนื่องใน อ่าสภาวะอากาศนะครับที่มัน อากาศแห้งนะครับอากาศแห้งก็คือ อ่ามันลมบ่บ่ค่อยมีน้ำหมอกนะครับมันก็เลย เฮ็ดให้หญ้าเรานี่ยาวช้านะครับอ่าปกติก็ตัดอยู่ประมาณ อ่าสี่สิบถึงสี่สิบห้ามื้อ นะครับ ก็อาจจะได้เลื่อนออกไปก็ประมาณ นะครับห้าสิบถึงหกสิบมื้อนะครับ อ่ามันจั่งจะได้ตัดนะครับ อ่าถ้าถามว่าอายุ นะครับอายุมันได้อยู่นะครับแต่ว่า ท่อนพันธุ์มันบ่ยาวนะครับพี่น้องท่อนพันธุ์บ่ยาว ถ้าท่อนพันธุ์มันบ่ยาวบัดเวลาเราไปปลูกนะครับขอมันบ่หลาย นะครับมันก็ อ่าแตกหน่อบ่ค่อยดีนะครับมันก็แตกหน่อออกบ่หลาย นะครับมันก็บ่แพร่นะครับอ่าเพราะว่าหญ้าอ่าจำพวกนี้นะครับมันอาศัยแตกหน่อขึ้นตามข้อนะครับ ยิ่งเราได้ข้อของอ่าท่อนพันธุ์หลายเท่าใดนะครับ อ่าการแตกกอหรือว่าแตกหน่อใหม่นี่ก็มีโอกาสที่แตกหน่อขึ้นหลายเท่านั้นนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นแล้วคันเราตัดสั้นนะครับถึงแม้ว่ามันจะได้อายุก็จริงอยู่นะครับแต่ว่าเวลาเราตัดสั้นมันก็จะได้แต่ปลายมันนะครับข้อมันก็ได้บ่หลายนะครับเวลาเราไปปลูกแล้วมันก็อ่าแตกขึ้นคลุมพื้นที่ได้ช้านะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ มันก็เลยเป็นปัญหานะครับพี่น้องนะครับหญ้าก็เขียวงามดีอยู่นะครับเขียวงามดีอยู่ นะครับแต่ว่า อ่ามันก็อยากใหญ่ช้าจักหน่อยนะครับแปลงนั้นก็ อ่าตัดไปแล้วนะครับก็กำลังเขียวขึ้นนะครับเราแนมไปนะครับได้ใส่ขี้หมูไปนะครับใส่ขี้หมู อ่าใส่น้ำขี้หมูแล้วก็อัดน้ำเข้าไปนะครับ อ่าถ้าเป็นช่วงฤดูแล้งนะครับถ้าเป็นช่วงฤดูแล้ง อ่าหรือว่า ต้นฝนนี่นะครับอ่ามันจะยาวเร็วนะครับหญ้าก็ต้นใหญ่นำนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงอากาศแห้งนะครับอ่าพืชทุกชนิดก็ใหญ่ช้านะครับพวกผักพวกหยังซี้มันก็ อ่าชะลอนะครับ อ่าพี่น้องก็ต้องอดใจรอจักหน่อยนะครับพี่น้องอดใจรอจักหน่อยอาจจะช้าแหน่นะครับ อ่าสำหรับรอบนี้นะครับรอบตัดของเดือน อ่าธันวานะครับก็เบิดไปนะครับรอบนี้เป็นอ่าเจ้าสุดท้ายนะครับ อ่าถ้าพี่น้องสนใจก็สั่งจองไว้ได้นะครับรอบใหม่นี่ก็อ่าประมาณน่าจะเป็นช่วง อ่า กลางเดือนนะครับ หรือว่า อ่า ช่วงวันที่ห้าถึงวันที่สิบ นะครับ กุมภานะครับ น่าจะได้นะครับ พี่น้องก็ลอง อ่า ติดต่อสอบถามเข้ามาเบิ่งนะครับ ติดต่อสอบถามหรือว่าสั่งจองไว้ได้นะครับ อ่า ในช่วง อ่า เดือนกุมภา นะครับ ในช่วงเดือนกุมภาถ้าเราปลูกไว้ นะครับ ในช่วง อ่า ฝนมาหญ้าเราก็จะหนาพอดีนะครับ หญ้าเราก็จะหนา และในช่วงที่หว่านข้าวนะครับ เราก็จะมีหญ้าให้งัวให้ควายเรานะครับ ถ้าเราไปรอฝนนะครับ หว่านข้าวหว่านน้ำแล้วเราจึงไปหามาปลูกนะครับ มันก็บ่ทันกินนะครับ เพราะว่า อ่า ช่วงนั้น อ่า พื้นที่เลี้ยงพื้นที่ปล่อยมันก็บ่มีแล้วนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องปลูกไว้แต่ช่วงนี้ล่ะครับ อ่า ช่วงกุมภามีนาเมษาไปนี่นะครับ อ่า ฝนมาก็พอดีนะครับ อ่า เฮ็ดให้ท่อนพันธุ์เราหรือว่าเฮ็ดให้หญ้าเรางาม นะครับ เฮ็ดให้หญ้าเรางาม เราก็มีหญ้าให้งัวให้ควายเราได้สบายนะครับ บ่ลำบาก นะครับ อันนี้ก็เป็นแปลงหญ้าซิกแนวของเรานะครับ อ่า ในช่วงนี้ก็อาจจะยาวช้าแหน่จักหน่อยนะครับ พี่น้อง อ่า ก็นำภาพบรรยากาศมาสู่พี่น้องได้ชมนะครับ อ่า ก็จะ เขียวอยู่ประมาณนี้แหละครับ พี่น้อง เขียวอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ อ่า ท่อนพันธุ์ของเรา นะครับ มันก็จะ นะครับ หาสำหรับมื้อนี้นะครับก็ อ่า พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ บรรยากาศ อ่า แปลงหญ้าของเรานะครับ ในช่วงนี้ อ่า หลังจากที่เราตัดไปแล้วครับพี่น้อง อ่า ตัดไปแล้วมันก็จะ นะครับ ก็จะเขียวขึ้นนะครับ อันนี้คือใส่ อ่า ปุ๋ยขี้งัวนะครับ เอาขี้งัวมาใส่ นะครับ เอาขี้งัวมาใส่ มันก็จะเขียวแตกยอดใหญ่ๆนะครับ แตกยอดใหญ่ๆขึ้นมาแนวนี้นะครับ อ่า หลังจากที่เราใส่ อ่า ปุ๋ยไปแล้วเราก็ใส่น้ำครับ อ่า ใส่น้ำเข้าไป นะครับ ก็ อ่า ประมาณนี้นะครับ พี่น้อง นะครับ อ่า สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามนะครับ ทางช่องอีสานบ้านๆเฮานำนะครับ อ่า สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ